ตะกี้นี้หลังจากที่ไปไหว้วัดของพี่เจ๋งวัดมหาธาตุแล้วนะคะ เราวนรถกลับมา มาฝั่งทางซ้ายมือของพญานาค มาจอดรถตรงแถวแถวท่าเทียบเรือเนาะก็จะเจอนี่ค่ะเขาทำทางเข้าเป็นสะพานสวยงามเลยเนาะนะคะ เด็กๆเดินขึ้นไปอยู่ตรงนู้นแล้วมาม่าจอดรถอยู่ ตรงพญานาคเขาจัดงานตักบาตรเทโวคนค่อนข้างเยอะ เราก็เลยจะยังไม่ได้เดินไป ว้าว ไหนหันมาให้มาม่าถ่ายรูปหน่อย
ใช่ เอาหันหน้าไปหามามาก่อน
เฮ้ฝั่งโขง
รีบถ่ายรูปแล้วรีบไปดูใกล้
เห็นพญานาคพ่นน้ำอยากไปดูแล้วเนี่ย
โอเค
ขี่รถอะไรมันไม่มีที่จอด
ต้องเดินไปนะครับ สักครึ่งกิโลนึงน้องเตรียมจะเดินพาไปเนาะได้ครับ เดินช้าๆนะครับ แดดเริ่มมาละเป็นทั้งทางเดิน ทางจักรยานด้วย อาหันมาจากตรงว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 งเย้ เย้ space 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 space
อ๋อหันมา
จิ้งอ้าวบังน้อง จิ้ง
ดำตรงไหนมันสีขาวใช่
อ้าวจึงจึงจึงโอเค ไป let's go.